Day ยังทรงนี้อยู่ ขึ้นแล้วเหรออ่ะดู ขึ้นแล้วเหรอ นี่คือทรงขึ้นหรือไม่ นี่คือทรงขึ้นหรือไม่ หรือยัง sideway down เห็นไหม ไฮ ก็ยังต่ำลง คือผมไม่ได้บอกว่าจังหวะเนี้ยมันจะขึ้นแล้วมันทะลุไม่ได้นะครับ เกิดขึ้นได้นะ แต่อย่างที่บอกว่า เนื่องจากผมมันเป็นสายเทรนเนี่ย สายเล่นเทรนเพราะฉะนั้นถามว่า ผมเองจะไม่ไปฝืนกดตัวเองโดยที่แบบเอ้ยฉัน buy แล้วขึ้นแล้วไปแล้วยัง แต่สำหรับผมเองที่เป็นสายเทรนก็คือตอนนี้ภาพของ day เนี่ยที่มันปรับตัวลงมานะครับที่เป็น sideway down เพราะนั้นกฎของผมคือ short only งานของผมตอนนี้ก็คือการหาจุดกลับตัวของ4ชั่วโมง และ1ชั่วโมง ถ้ากลับตัวได้ หันหัวลงมาได้ผมก็ถึงจะเล่น นะครับ เพราะนั้นผมยังให้มุมมองยังให้น้ำหนักว่า ภาพ day ยังเป็นขาลง นะครับยังคงเป็นขาลงอยู่ซึ่งถามว่าจริงๆปีที่แล้ว ก็น่าจะพอจำกันได้ว่าทรงมันก็ ยกสูงแบบเนี้ย มีจังหวะยกสูงแบบเนี้ย แล้วติด แล้วก็ทุบ นี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่า ให้ระวัง แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่าตั้งฐานตรงเนี้ยแล้วฟื้นได้ไหมถ้าตั้งฐานแล้วฟื้นได้ค่อยกลับมาเข้า ประมาณนี้ แต่คือผมไม่ได้มองว่าจะลงไปขนาดนี้อาจจะไม่ได้มอง นะครับแต่ว่าน่าจะติดแถวนี้แหละ แล้วก็ฟื้น ก็พอดีอ่ะเดือนมีนาเดือนเนี้ยใช่ไหม เนี่ยมีนาพอดีแล้วก็เมษา พฤษภา นั่นคือสิ่งที่มองเอาไว้ sideway down ถ้า4ชั่วโมงกลับตัว ให้ระวัง เป้าแรก 1,970 เป้าถัดไป 1,930 ยนคือ 2,070 ถ้าหลุดภาพนี้จบ แต่ถ้าไม่หลุด ก็มองภาพเดิมครับ ยังคงหาจังหวะยก short อยู่ๆหลับหูหลับตา short เลยได้ไหม ก็อย่างที่บอกไงครับว่า 4 ชั่วโมงอ่ะมันขึ้นอยู่นะ 1 ชั่วโมงอ่ะมันขึ้นอยู่นะ แต่ผมอะ main หลักที่ผมเล่นอ่ะคือเดือน โทษคือ day ซึ่งผมมองลงอยู่นะอ่ะใครเล่น time frame ไหนเป็นหลักล่ะ ถ้าคุณเล่น 4 ชั่วโมงเป็นหลัก คุณก็ต้องหาจังหวะเข้าซื้อใช่ไหมคุณเล่น 1 ชั่วโมงเป็นหลัก คุณก็ต้องหาจังหวะเข้าซื้อนะครับ แต่ละ time frame ก็จะมีเวลาของมันอย่าง day ก็จะมีเวลาสัก 1-3 เดือน ใน 1 คลื่น ใน 1 การพักใน 1 การวิ่งเนี่ยก็จะใช้เวลาสักประมาณ 1-3 เดือน ถ้าเป็น 4 ชั่วโมงก็จะใช้เวลาสักประมาณ 2-6 วีในการเกิดคลื่นแต่ละครั้ง ถ้าเกิดว่าเป็น 1 ชั่วโมงก็ใช้เวลา ใช้เวลา 3-5 วันในการเกิดเทรนด์แต่ละครั้งนะครับ ก็มันก็อยู่ที่ว่าคุณเล่นอะไรอ่ะ ก็เปลี่ยนบ่อยแค่ไหน เปลี่ยนหน้าบ่อยแค่ไหน ยิ่งสั้นก็ยิ่งเปลี่ยนหน้าบ่อย จังหวะหลอกสัญญาณหลอกก็จะยิ่งเยอะมากขึ้น